วันนี้สิพามาทำ สบู่ใช้เองค่ะ สบู่ก้อนนะคะทำจากสมุนไพรนะคะ มีส่วนผสมของ ฟักข้าวนะคะ ฟักข้าวแล้วก็ขมิ้นเหลืองๆจะเป็นขมิ้นนะคะบำรุงผิวแล้วก็น้ำผึ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวลองมาเห็ดเบิ่งนะคะ เห็ดง่ายๆค่ะอันนี้ฟักข้าวนะคะ ฟักข้าวก็เดี๋ยวจะเอาเนื้อจากเมล็ดมันเลยค่ะ เยื่อจากเมล็ดมันทำนะคะ เพราะว่าวิตามินจะสูงมากค่ะจะคั้นเอาเยื่อจากเม็ดมันนะคะ ก้อนเชื้อทำสบู่นะคะ ก้อนกลีเซอรีนนะคะ อันนี้เราสั่งซื้อมานะคะ อันนี้โลนึงเรามาทำสบู่ก้อนนะคะ สบู่ก้อน ตอนแรกเราก็ทำเหมือนตุ๋นนะคะ เพราะว่ากันป้องกันมันไหม้นะคะ ก็คือเอาหม้อใส่น้ำแล้วก็เอาหม้ออีกชั้นหนึ่งอะค่ะ เหมือนกับตุ๋นนะคะ ระวางลงไปนะคะ ใช้ไฟก็ไม่เกิน100องศานะคะ แต่ถ้ามันละลายแล้วก็ให้ไฟคงตัวใน80องศาร้อนมากไม่ได้นะคะ สบู่มันจะแตกค่ะ ตุ๋นจนกว่าก้อนกลีเซอรีนเราจะละลายนะคะ แล้วค่อยเติม สิ่งที่เราจะผสมลงไป กลีเซอรีนกำลังจะละลายแล้วนะคะ เริ่มละลายแล้วค่ะ เราก็คนๆนะคะ อันนี้เป็นสบู่ ขุ่นนะคะ ไม่ใสนะคะ แบบขุ่นค่ะ แบบขุ่น ละลายแล้วเราก็เติมนะคะ อันนี้จะเติมฟักข้าวนะคะ ฟักข้าวนี่เราจะไม่ให้มันละเอียดมากนะคะ เราเอาเยื่อฟักข้าวเติมลงไปเลยค่ะ กับ ขมิ้นค่ะ จะได้เหลืองหอมด้วย แล้วเดี๋ยวจะใส่ น้ำผึ้ง2ช้อนโต๊ะนะคะ เป็นการบำรุงผิวนะคะ มันเริ่มละลายหมดแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบกลิ่นหอมนะคะ อันนี้ไม่ใส่หอมก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันหอมขมิ้นอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครชอบกลิ่นหอมก็คือให้ความร้อนมันลดลง80องศาก่อนแล้วค่อยเติม นะคะ อันนี้เราก็เติม ที่เห็นเป็นเยื่อๆในฟักข้าวนะคะ เราจะให้มันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะคะ สัดส่วนจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอารีบไปเข้าพิมพ์ค่ะ นี่นะคะ พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะ เทลงไปเลย แกะได้แล้วค่ะ นะคะ แกะให้ดูนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ อันนี้ที่เห็นนี้คือฟักข้าวนะคะ แล้วก็ขมิ้นด้วยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งด้วยนะคะ ค่ะ เนี่ยแกะค่ะ ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ เป็นลายดอกสวยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้แกะแล้วใช้ได้เลยนะคะ ถ้าจะเก็บไว้นานๆก็เอาพลาสติกซีลนะคะ ซีลห่อไว้นะคะ ก็จะเก็บได้นานนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามค่ะ นะคะ นี่นะคะก้อนค่ะ น่าใช้ค่ะ หอมกลิ่นหอมของขมิ้นด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามคลิปต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้ผู้ทำหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ